ม่อน ม่อน ลงมา ลงมา จะนอนบนนี่กา ม่อน ม่อนจะนอนบนนี่กา ลงมา ลงมาเต๊อะ มา ลงมา ลงมา เร็ว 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 ม่อน ลงมา จะนอนบนนี่กา ม่อน ลงมาเต๊อะ มาเร็ว มา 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 ม่อนเอ้ย แซลมอน ลงมาเร็ว มา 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 ลงมาเต๊อะ มา มา ลงมา ม่อน ลงมาเต๊อะ มา ลงมา มา มา มาเยี่ยมจ่วยเร็ว มา มา ลงมาเร็ว มาเร็ว มา มา ลงมาเร็ว มา มาจะจ่วยเร็ว มา มา ลงมาเต๊อะ มา มาเร็ว มา มากะ เอามือมาเร็ว เอาตั๋วมา เอาตั๋วมาโตยเร็ว มา